เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีเกมบริการขายรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบราคาสวยๆเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสองรับฝากขาย ไอ ดี Free Fire ค่าฝากเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นเพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น คนขึ้นไปเพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเพจยังมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมก็ตามที่น้องๆเรียกร้องกันมาเลยนะครับสำหรับวิธีการหาโทเค็นนะครับเพื่อจะมาแลกในส่วนมีดฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับจะแลกยังไงทำยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายแบบละเอียดให้เข้าใจกันทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นเซิร์ฟอินโดอยู่พี่บอกเลยว่าเล่นหลายคนมากนะสำหรับเซิร์ฟอินโดนะครับพี่เห็นทักหาพี่เยอะเลยนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบมาทำคลิปสอนเลยละกันนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันก่อนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับเล่นครบหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับผมก็คือจะรับในส่วน skin คู่หูนะครับนี่ skin คู่หูฟรีๆถาวรนะครับแล้วก็จะมีกล่องเหลืองตัวนี้นะครับกล่องเหลืองก็คือเป็นกล่องลุ้น skin คู่หูนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอกดรับไปเลยแล้วกันนะครับไปกดรับไปให้ครบนะครับนี่นะครับอ่าโอเคจากนั้นเราไปดูที่เอ่อแต่งตัวนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับแล้วก็มาที่กล่องตัวนี้อ่ามันจะมายี่สิบกล่องเรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหมีแล็คคูนด้วยโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ skin นะนี่น่าจะคู่หูเลยแหละเนี่ยนะครับผมแล็คคูนอันนี้จะเป็น skin นะครับ skin โอเคอันนี้ skin แล็คคูนโอเคประมาณนี้มีทั้งหมดอ่ากี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าโอเคมีหกตัวนะครับมีหกตัวแต่ตัวนี้พี่มีแล้วนะครับ skin ตัวนี้พี่มีแล้วแต่ว่าแล็คคูนเนี่ยยังไม่มีนะครับผมนะแล็คคูนไม่มีอ่ะเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับนี่อ่ะแต่พี่จะบอกนะอันนี้พี่มีแล้วเห็นไหมแล็คคูนมันล็อกอยู่ก็คือยังไม่มีนั่นเองนะครับร็อกคูนร็อกคูนมาเดี๋ยวเปิดเลยละกันอยากได้ล็อกคูนเหลือเกินมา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 ปั๊บกล่องโอเคเอ้ยกล่องหายกล่องหายกล่องหายไปไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะกล่องกล่องคู่หูโอเคอันนี้กล่องอะไรอันนี้กล่องเพชรมาขอประเดิมกล่องแรกก่อนละกันมาเพิ่มเฮ้ยอือหือมาสะดุดทำไมวะมาทีนี้เอาขอเป็นสิบเก้ากล่องแล้วกันนะครับสิบเก้ากล่องแล้วกันมามาต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสะดุดเพื่อ มา เฮ้ยสุดยอดไปเลยและล็อกคุณ โอ้โห จบละ เฮ้ยตัวที่สองล็อกคุณ สวยนี่เรียบร้อยครับผมพี่ได้เรียบร้อยเฮ้ยได้จริงว่ะได้ถาวรเลยเนี่ย ล็อกคูณอ่ะดูดิ เฮ้ยได้มาสองตัวชิวๆไหวชิวไหวชิวนี่ โอเค แล้วทีนี้มาดูคู่หูครับผมอ่าล็อกคูณนี่เห็นไหมปลดล็อกเรียบร้อยโอ้โหตัวตึง ตั้งชื่อเท่นี่ตัวตึงไปเลยนี่ เป็นไงมาเรียบร้อยโอ้โห คุ้มว่ะ คุ้มคุ้มคุ้มได้ skin มาหนึ่ง skin ของ คู่หูตัวนี้นี่ skin ของเอ่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ <laughs> โอเคนี่ก็ได้ skin มานะครับนี่มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาว skin มนุษย์ต่างดาวมูนี่มูนี่จำได้ละ <laughs> skin คู่หูมูนี่นะครับพี่ก็ได้ skin มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ skin ทางด้านของ ล็อกคูนนะครับนี่เรียบร้อยโอเคสวยสำหรับของฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้มาจัดเนี่ยรีบมาจัดเลยนะครับเล่นง่ายนะครับลงเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับก็คือจะได้รับไปเลยนะครับส่วนของรางวัลอื่นๆนะครับของฟรีอื่นๆก็มีด้วยนะครับนี่มีให้เก็บโทเค็น บี ที เอส นะครับผมว่าจะมาแลกในส่วน skin รถพวกตั๋วพวกอะไรนะครับอันนี้พี่รอครบยี่สิบนะครับพี่จะแลกในส่วน skin รถสปอร์ตนั่นเองนะครับส่วนรถมอเตอร์ไซค์ก็คือเป็นกิจกรรม login นั่นเองนะครับตอนนี้ได้มาสามวันละนะครับครบห้าวันจะได้เป็นเสื้อนะครับแล้วก็ครบเจ็ดวันเนี่ยจะได้เป็น skin มอเตอร์ไซค์ถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าทางที่อัปเดตเข้าใหม่ก็จะเป็นท่าทางนี้นะครับน่าจะเป็น top up นะครับต้องรอเกมอัปเดตนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรแต่ว่ามาแน่นอนนะครับสำหรับท่าเต้นท่านี้เป็นท่าเต้นของ บี จี เอส นั่นเองนะครับแล้วก็ของฟรีก็จะมีส่วนกระเป๋าด้วยแล้วก็มี Airboard นะครับนี่ Airboard จะ login รับได้ในวันที่เก้านะครับเก้าเมษายนนั่นเองนะครับในช่องทางตัวนี้นี่เลย login ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมก็คือจะได้รับ Airboard ฟรีนั่นเองครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับการหาโทเค็นเพื่อจะไปแลกมีดฟรีนั่นเองนะครับอยู่ในส่วนเซิร์ฟ อินโดนั่นเองนะครับนี่เลยเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูเลยละกันนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับในเซิร์ฟอินโดเห็นขอพี่มาหลายคนมาพี่จัดให้เลยนะครับสำหรับมีดตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นี่มีเอฟเฟกต์อย่างสวย โอ้เป็นไงสวยปะ ดูเอฟเฟกต์เด เวลาถือประมาณนี้ เค เอฟเฟกต์โคตรเอาดูดิ สวยจัด สวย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 ก็คือเราต้องหาโทเค็นตัวนี้ครับผมเนี่ย เป็นเหมือนเมล็ดอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเป็นกองอยู่เนี่ย ใช้หกอันเท่านั้นนะครับทีนี้โทเค็นมันหายังไงนะให้เรากดมาที่ตรงไหนวะเดี๋ยวพี่ดูก่อน มันจะมีบอกอยู่นะครับมันจะมีบอกอยู่ ตรงเดี๋ยวพี่เลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้นี่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มันจะเลื่อนได้เห็นไหมเราเลื่อนได้เราปัดขึ้นไปนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้เห็นไหมวันที่สองถึงสิบสี่นะครับผมมันบอกช่วงเวลาเก็บโทเค็นด้วยนะครับก็ตั้งแต่ตีสองถึงสองโมงเช้านั่นเองครับตอนนี้พี่ก็เลยเวลามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือเดี๋ยวพี่จะเก็บพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับไปเก็บพรุ่งนี้เวลาตีสองถึง เอ่อแปดโมงเช้านี่เองนะก็จะเป็นวัน login นะครับรางวัลลงเล่นรางวัลอะไรเนี่ยอ่าโดดร่มอะไรต่างๆนะครับเห็นไหมมันจะเก็บโทเค็นตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเนี่ยแล้วก็นำมาแลกในส่วน ดาบตรงนี้ได้นะครับมีดตรงนี้ได้นั่นเองนะครับใช้หกอันเท่านั้นนะครับส่วนกระเป๋าตัวนี้เนี่ยใช้สิบสองอันนั่นเองนะครับผมส่วนกระทะพี่รับไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็น กิจกรรมล็อก login หรือเปล่าพี่จำไม่ผิดพี่รับไปนานแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆนะครับย้ำว่าคร่าวๆนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับผมใครที่อยากได้รีบมาจัดกันเลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะบอกเลยว่าโคตรดีนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีเซิร์ฟ อินโดนั่นเองนะครับในส่วนเซิร์ฟอินโดนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูอีกรอบนึง นะครับให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนี่เลยนะครับเอฟเฟกต์สวยๆนะครับนี่มีกระเป๋าด้วยนี่เป็นไง กระเป๋าโคตรเท่นะครับผมแล้วก็อีกเซิร์ฟนึงที่พลาดไม่ได้เซิร์ฟเวียดนามนะครับเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยเขามีของหลุดมาเหมือนกันนะครับเป็นอะไรเอ่ยนี่ เป็นกระทะ โอ วี พี นั่นเองนะครับโอ้โหอย่างสวยดูดิ โอ้โหถ้ามาแบบนี้แล้วพี่บอกเลยว่าว่านะครับเสื้อของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงยังไงก็ตามมาแน่นอนนะครับแต่ว่าพี่บอกเลยว่าไม่ไม่น่าฟรีนะนะแต่ว่ากระทะเนี่ยเติมรับฟรีนะเนี่ยเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรก็คือเติมสามสิบห้าบาทนั่นแหละนะครับสามสิบห้าบาทหรือสามสิบเจ็ดวะรวมภาษีประมาณสามสิบเจ็ดเนาะนะครับผมตามสามสิบเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนอ่าสามสิบเจ็ดรวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับนี่ก็คือจะได้ในส่วนนี้เลยนะครับกระทะนะครับผมกระทะ โอ วี พี นั่นเองนะครับโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างสวยมีสายฟ้าสีส้มตรงกลางด้วยนะครับนี่ข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็น ลายลายไฟนะครับนี่สีส้มข้างหน้าข้างในกระทะก็จะเป็นสีฟ้านะครับนี่ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะเห็นน้องขอมาหลายคนพี่ก็เลยมาอัปเดตให้ในสำหรับวิธีการหาโทเค็นนะครับหาได้ในเวลาตีสองถึงแปดโมงเช้าเองนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ